สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินโอนคนบ้าบอลเช่นกันครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเหตุการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดและก็เสมอกันไป2-2นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเกมกันบ้าง ศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคืนวันที่ 28 ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงอุ่นเครื่องกับเบรนท์ฟอร์ดเสมอกันไป2-2 ผีแดงลุยตั้งแต่2นาทีแรกอันเดส เปเรราแทงบอลออกมาทางซ้ายเบรนดอนวิลเลียม ตวัดบอล เลียดหน้ามาทางกรอบเขตโทษเจสซี่ลินการ์ดจับแล้วซัดทันทีบอลเข้ามือนายทวารของคู่แข่ง นาทีที่ 12 เอาจนได้1-0 อันเดส เปเรราจ่ายบอลเข้ามาให้กับอารอนวันบิสซากาหยอดมาที่ริมกรอบเขตโทษด้านขวาเข้ามาตรงจุดโทษและเป็นแอนโทนี เอรองกาเอี้ยวตัวยิงตามน้ำหนักบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสวยงาม มาต่อกันที่นาทีที่ 20 เซอร์จิ คาร์ลอสโยนบอลเข้ามาก่อนผู้เล่น2ทีมจะแย่งกันโหม่งและเป็นอีวานโตนี่โขกชงลงมาตรงวงกลมเขตโทษ แซนดอนบาติสหวดสวนผ่านมือทอมฮีตันเช็ดขานซุกตะข่ายด้านซ้ายสุดแม่นยำเบนฟอร์ดตีคืน1-1 นาทีที่ 55 ปีศาจแดงขึ้นนำ2-1ฮวนมาต้าส่งบอลให้เจสซี่ลินการ์ดเลี้ยงกิระยะมาซัดนอกกรอบติดเซฟในด่านเบนฟอร์ดกระดอนมาในแนวรับเพื่อร่วมทีมสกัดไม่ขาดบอลเข้าทางอันเดสเปเรราวอลเล่ระยะ 25 หลาบอลชนคานกระเด้งซุกประตูแบบคมกริบ นาทีที่ 78 ฟินสตีเฟนหยอดบอลลงให้กับไบรอันเอ็มเบอร์อูโมหัวหอกสำรองเบนฟอร์ดเตะบอลหลุดเดียโก้ตาโลลากบอลมาปั่นโค้งจากทางด้านขวาหนีมือทอมฮีตัน เข้ากองก้นตะข่ายอีกครั้งก่อนจบเกมแมนเชสเตอร์ผ่าเสมอเบนฟอร์ด2-2ก่อนทัพปีศาจแดงจะมีคิวรับแข่งกับเปสตันวันที่31 กรกฎาคม ต่อไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็ลองมาโพสต์คอมเมนต์กันข้างล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับพวกเราและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ